สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปซื้อดอกไม้นะคะ มาทำของขวัญวันรับปริญญานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ค่ะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราจะเลือกก่อน แบบนี้ก็สวยนะ อืม อันไหนดีอะ พ่ออันไหนดี
ไม่รู้ อันไหนก็ได้
ต่อไป เราต้องการใบไม้ อุ้ยแต่อันนี้ก็สวย เดี๋ยวเราไปหาใบไม้กันนะคะทุกคน เอะ แต่ริบบิ้นตรงนี้ก็สวยนะ เอาจริงๆแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปชมรอบๆร้านเนาะ นี่น่ารักมากเลย
เอาอะไร120ก็คือพอดี38กับ110กับ500พอดีก็น่ารักดี
ค่ะ ของที่เราได้มาจากร้านสามช่างชายนะคะ ร้านที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีใบไม้ นี่ แล้วก็มีริบบิ้น มีฟลอราเทปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปพาไปซื้อของมาทำของขวัญวันรับปริญญานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ส่วนของพวกนี้นะคะ เราจะเอาไปทำอะไร แล้วก็มีวิธีทำยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย